Devas Natural คอมไทยระดับโลก สวัสดีครับ ผมบอลจากเดวานะครับ ในวันนี้นะครับผมไม่ได้มาตัวคนเดียว ผมอยู่กับช่างเทคนิคของผมนะครับ นั่นก็คือพี่แป๊กนั่นเอง
สวัสดีครับ
ครับ ในวันนี้นะครับ ผมและพี่แป๊กก็จะได้มาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ ที่ถามกันเข้ามามากมายใน FanPage ของเรานะครับ ว่าการประกอบคอมพิวเตอร์นะครับ มันทำกันยังไง วันนี้นะครับพี่แป๊กเองจะได้มาสาธิตการประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์แบบเบื้องต้นนะครับ แต่เนื่องจากเดวาเนเชอรัลเรานะครับ เราไม่ประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ธรรมดาธรรมดาในวันนี้ครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเครื่องคอมพิวเตอร์แบบ Workstation นั่นเอง โดยที่องค์ประกอบของมันจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเชิญพี่แป๊กได้อธิบายให้ฟังเลยครับ
ส่วนของเราที่ใช้ในการประกอบนะครับ เคสที่เราใช้นะครับก็จะคือจะเป็นเคสของ Super Micro นะฮะ
ครับ
รุ่นของมันก็คือจะเป็น เจ็ดสามสอง ดี สี่
ครับ
นะครับส่วน power supply เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวเคสเลยก็คือ เก้าร้อย วัตต์
ครับ
นะฮะ ส่วนต่อมานะครับก็คือจะเป็นของการ์ด Quadro นะครับ ตัวนี้ก็เป็นใช่ครับผมเป็นตัวเค
จุดเด่นของเดว่าเราเลย
สองพันสองร้อยนะฮะก็คือเป็นรุ่นใหม่ที่เข้ามาเลย
อ๋อเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเอ็นที่อยู่ในซีรีส์ของ Quadro g r e s k y นั่นเองครับผม
ใช่ครับผม ต่อมานะฮะก็คือเป็นเรื่องของ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู ที่เราใช้ก็จะเป็น อี ห้า สองหกสองศูนย์ เป็น วี สอง
อ๋อครับเอ้ยแล้วตัวหนึ่งมันมีกี่คอพี่
นะฮะ อ่าตัวนี้มีหก core สิบสอง thread ครับผม
โหหมายความว่าสองตัวรวมกันก็เป็น
อ่าสิบสอง core ยี่สิบสี่ thread เลย
อือหือเรียกได้ว่าพลังประมวลผลเต็มเอียด
นะฮะ ค่อนข้างสูงเลยใช่ครับผม
ครับ
ส่วนเรื่องของเมนบอร์ดนะฮะเราก็จะใช้ของ Super Micro เหมือนกัน
ครับ
ส่วนอ่ารุ่นก็คือจะเป็น เอ็กซ์ เก้า ดี ไอ นะฮะซึ่งรองรับสอง
อ๋อแล้ว
ซี พี ยู เลยตัวนี้
ก็คือจุดเด่นของมันนี่คือรองรับ
รองรับได้สอง ซีพี
สอง ซีพี
ยู
ยู ก็ไม่เมนมีเมนบอร์ดไม่กี่รุ่นนะครับในท้องตลาดที่สามารถรองรับสองซีพียูแบบนี้ได้
ใช่ ได้สองซี พี ยูใช่ครับผม
อืม
นะฮะส่วนต่อมานะฮะที่เห็นเป็นกล่องสีขาวตัวนี้ก็คือเป็นอ่า sink ของ ซี พี ยู นะฮะ จะเป็น fan sink นะครับจะเป็นของ Super Micro เลย
อ๋อเป็นแฟนซี ครับ
นะฮะ
ก็คือ match กับอุปกรณ์ทั้งหมดเลย
match กับอุปกรณ์ตัวนี้เลยใช่ครับผม
อืมครับ
อ่าส่วนแรมก็จะเป็น อี ซี ซี RAM นะฮะที่เป็นรองรับกับตัวของ ซี พี ยู นะฮะของเราก็คือแนะนำใช้เป็นของ Kingston อยู่
อื
ตอนนี้นะฮะ
ม
แรมก็จะเป็น อี ซี ซี bus หนึ่งพันหกร้อย
ครับ
นะครับผม
จากที่เพื่อนๆนะครับได้รับฟังพี่แป๊กไปจบแล้วก็คือเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดในเครื่องนี้นะครับต่อไปครับเราจะมาทำการแกะกล่อง และประกอบเครื่อง Workstation เครื่องนี้กันเลยเชิญรับชมได้เลยครับ
อีกส่วนหนึ่งนะฮะก็คือเราเลือก storage นะครับที่เราใช้อยู่ก็จะเป็นของ SSD ที่เป็นของ Kimtigo นะฮะ
อ๋อในความจุที่
สองร้อยสี่สิบ กิกะไบต์นะครับผม
สำหรับส่วนต่อไปนะครับก็มาชมการประกอบเครื่องกันเลยโดยที่เจ้าเคสนี้เราเอาออกมาจากกล่องแล้วนี่คือเคสของ Super Micro นั่นเองนะครับ
ในส่วนของเคส Super Micro นะครับที่เขาให้มาในกล่องนะฮะก็คือจะมีตัวเคส power supply ส่วนในกล่องขาวนี่ที่เขาให้มาก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์น็อตนะครับ
น็อตยึดจุดยึดต่างๆใช่ไหมครับ
น็อตยึดใช่ครับผม
สายนี่เป็นสายอะไรฮะ
สายตัวนี้เป็นเรื่องของสายแปลงนะฮะ เพราะเคสของ Super Micro เนี่ยเมนบอร์ดของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นต่อสายแบบ พวก reset ที่เป็นแยกอย่างนี้นะฮะของเคส Super Micro เนี่ยมันจะเป็นสายแพรมาให้เลย
อืมครับ
ก็คือเมนบอร์ดของเขาเนี่ยเขาจะรองรับแบบเสียบสายแพรได้เลย
อืมครับผมก็คือจะง่ายต่อการเสียบ
นะฮะ ใช่ครับผม
กับกับตัวเมนบอร์ด
ตัวเมนบอร์ดแต่ส่วนสายนี้ก็คือ
อ๋อก็คือเลยต้องมีตัวแปลงมากับตัวเคสเลย
ตัวแปลงนี้เพื่อให้กับเมนบอร์ดตัวอื่นแค่นั้นเอง
อืมครับ
ที่ไม่ใช่ของ Super Micro นะครับ
ก็สามารถใช้เคส Super Micro ได้เหมือนกัน
แต่ ใช่ครับผม
อ๋อครับ
ในส่วนต่อมานะฮะ ก่อนที่เราจะยึดเมนบอร์ดเนี่ยครับเราก็ต้องมาดูเรื่องของการยึดน็อตภายในเมนบอร์ดนะฮะอันนี้ผมยึดไว้ให้ชั่วคราวก่อนละก็คือให้ให้เห็นก่อน นะฮะถ้าเกิดเราจะเอาเทียบจริงๆก็คือดูจากเมนบอร์ดนะครับ
ครับ
ในส่วนของตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันจะมีรูให้เรายึดน็อตนะฮะ
อืม
เราก็ต้องขันจับตรงตัวเคสให้มันตรงรูพวกนี้ทั้งหมดก่อน
ครับ
นะฮะเพื่อในง่ายในในส่วนของการประกอบ นะครับ ในส่วนของการประกอบของเมนบอร์ดเนี่ยเริ่มแรกนะฮะเราควรใส่ ซี พี ยู ก่อนใส่ sink ก่อนแล้วก็ใส่แรมก่อนเพื่อง่ายในการเราใส่เข้าไปในเคส
อือหือ
นะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มใส่ ซี พี ยู เลยนะครับผม นะฮะวิธีเปิดนะครับผมก็คือแค่กดขานี้ขึ้นมานะฮะมันก็จะปลดขึ้นมาข้างหนึ่งแล้วส่วนอีกข้างหนึ่งเราก็คือกดลงไปเหมือนกันแล้วก็จะกดมา จะเปิดนะครับ นะฮะ อ่าโอเคอันนี้ที่เป็น ซี พี ยู ที่เราเตรียมไว้ก็คือเป็น อี ห้า สองหกสองศูนย์ นะครับ
ตัวที่อยู่ในกล่องเมื่อกี้
ตัว ที่อยู่ในกล่องใช่ครับผม
ครับผม
สังเกตว่าตัว ซี พี ยู นะฮะมันจะมีแง่งอยู่นะครับ ในส่วนของแง่งอยู่เนี่ย ที่ตัวเมนบอร์ดมันก็จะมีแง่งอยู่เหมือนกัน
ก็คือต้องใส่ให้มัน
แซมตรงกันใช่ครับผม
ลงล็อก บอร์ดตัวนี้เป็นซ็อกเก็ต
อ่าเป็น สองพันสิบเอ็ด ครับผม
สองพันสิบเอ็ด นะครับอืม
ใช่ครับผม
ก็คือเวลาดูเลือกซื้อ ซี พี ยู นะครับ ก็ต้องดูให้มันตรงกับซ็อกเก็ตของเมนบอร์ดของท่านนะครับ เมนบอร์ดท่านรองรับอ่าหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ก็ต้องซื้อ ซี พี ยู ที่เป็น หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ เหตุผลนะครับที่ผมบอกว่าทำไมเราเลือกใช้อุปกรณ์ของ Super Micro โดยเฉพาะเมนบอร์ด แน่นอนครับเมนบอร์ดของ Super Micro โดยเฉพาะรุ่นนี้ เอ็กซ์ เก้า ดี ไอ นะครับ รองรับ สอง ซี พี ยู และรองรับงานหนักนะครับทำมาสำหรับ Workstation โดยเฉพาะงานแบบ Workstation โดยเฉพาะนะครับ รองรับทั้ง ซี พี ยู ที่เป็น Xeon สอง ซี พี ยู ด้วยกัน RAM ดี ดี อาร์ สาม แบบ อี ซี ซี นะครับ ก็เรียกว่ารองรับงานหนักได้เป็นอย่างดีครับสำหรับเมนบอร์ด Super Micro ตัวนี้
ส่วนต่อมาเราก็คือจะใส่เรื่องของ sink ก่อนนะครับผม sink ที่ของเป็น Super Micro ที่ให้มานะฮะก็คือจะเป็นตัวทั้งหมด ฝั่งละห้าขานะฮะ
ครับ
ก็คือจะเป็นสิบขา ในช่วงของการเรื่องความระบายความร้อนขึ้นมานะฮะ
อืม
โอเคเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปเลยนะครับ สังเกตจากด้านมันนะฮะผมส่วนด้านแบนเนี่ยก็คือจะไปอยู่ด้านหน้าของเมนบอร์ด
อืมครับ
เพื่อระบายลมออกจากด้านหลังเพื่อออกด้านหลังเคสเลย
ครับผมก็คือลมเข้าด้านหน้าออกด้านหลังเคส
นะฮะ ด้านหลังใช่ครับ
โดยที่มีตัวดูดใช่ไหมครับตัวนี้
ตัวดูดจากภายในเคสอีกทีหนึ่ง
ภายในเคสตรงนี้ก็คือเป็นพัดลมที่เอาไว้ดูดอากาศออก
ถ้าลม ออกใช่ครับผม
ครับผม อันนี้เป็นการติดตั้ง sink
sink ใช่ครับผม
นะครับ
ก็คือมันจะเป็นขาน็อตให้เลยนะฮะของขา sink มันจะเข้ามาครับพอดีเป๊ะเลย
ก่อนจะติดตั้งนี่เราต้องทาซิลิโคน
อ่าต้องทาซิลิโคนก่อนใช่ครับแต่ว่าไอ้ตัว
นะครับทุกครั้งนะครับที่จะติดตั้ง
อ่า
อ่า ซี พี ยู ลงกับเมนบอร์ดและก็ sink นะครับ heatsink ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือว่ารุ่นไหนนะครับ ก็แนะนำว่าต้องทาตัวซิลิโคนเพื่อระหว่างอ่า sink นะครับ ระหว่างหน้าสัมผัสของ heatsink กับตัว ซี พี ยู เพื่อการเหนี่ยวนำความร้อน
ใช่ครับผม
นะครับ
แต่รุ่นนี้จะมา sink มันจะทามาที่ซิลิโคนจะทามาที่
อันนี้
sink เลย
อันนี้ทามาที่ sink เลยนะครับสำหรับ
ใช่
heatsink ของ Super Micro ตัวนี้ เสร็จไปหนึ่งตัว
นะฮะ
เหลืออีกหนึ่งตัวครับ
แต่ผมจะใส่เป็นพัดลมก่อนดีกว่านะครับผมของ
ใส่พัดลมก่อนอ๋อใส่พัดลม
sink ตัวแรกนะฮะ
อันนี้เป็นพัดลมที่ว่าคือดูดอากาศ
ดูกันใช่ครับผม
เข้าจากด้านหน้านะครับ พัดผ่านตัวซิงค์โดยตรง
ตัว ใช่ครับผมที่ตัวเมนบอร์ดมันก็จะมีตัวสายนะฮะให้เราสามารถต่อพัดลมของตัว
ครับ
ซี พี ยู ได้เลย
อ๋อครับ
นะครับผมมันก็จะเขียนเป็นเรื่องของตัว ซี พี ยู หนึ่ง ซี พี ยู สอง มันจะมีให้ทั้งสองอันนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้เราก็เลือกใส่ของ ซี พี ยู หนึ่งก่อนเดี๋ยวต่อมาเราจะใส่ ซี พี ยู ของตัว ซี พี ยู สอง นะฮะก็คือจะเป็น sink รุ่นเดียวกันนะครับ
พัดลมอีกหนึ่งตัว
พัดลมอีกหนึ่งตัวนะครับ
เหมือนเดิมนะครับดูดอากาศจากด้านหน้าก็เสียบสายพัดลมซีพียูลงไปไปที่เมนบอร์ดโดยที่เจ้าตัวเมนบอร์ดมันจะมีการปรับรอบของพัดลม
พัดลมที่ซีพียูลง
ซี พี ยู ได้ด้วยตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
จะมีโหลดหนักๆครับ
ใช่ครับผมแล้วโหลดหนักๆพัดลมก็จะหมุนขึ้นหนักขึ้นตามความร้อนของ ซี พี ยูแค่นั้นเองส่วนต่อมาก็คือเป็นส่วนของแรมนะครับในส่วนของเป็นบอร์ด
อืม
Super Micro นะฮะที่เป็นรุ่นของ เอ เก้า ดี ไอ เนี่ยเขาจะให้ขาแรมมาทั้งหมดสิบหกขานะครับผม
อืม
ก็คือส่วนของขาแปดขาด้านหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นของตัวรุ่นของ ซี พี ยู หนึ่งก่อน
ครับ
นะฮะส่วนที่เป็นแปดขาด้านหลังนี่ก็คือจะเป็นของ ซี พี ยูสอง
ซี พียู สองครับถ้ามีสิบหกขาสิบหกสล็อตแบบนี้หมายความว่ารองรับได้ทั้งหมดหนึ่งเทราไบต์
นะฮะ หนึ่งเทราไบต์ใช่ครับผม
โอ้โหเรียกว่า แรมหนึ่งเทราไบต์ครับสำหรับบอร์ดตัวนี้ถ้าใส่เต็มๆก็โอ้โหรองรับงานกันเรียกว่าใช้กันไม่มีหมดครับแรมขนาดนี้
ใช่ครับ อ่าส่วนวิธีการใส่แรมนะฮะเมนบอร์ดที่ตัวเมนบอร์ดเองเขาจะมีบอกขาไว้อยู่นะครับว่าเป็นขาเอหนึ่ง
ครับ
ขา บี หนึ่ง นะฮะถ้าเราดูจากตัวเมนบอร์ดหรือว่าดูในคู่มือจะง่ายกว่า
อืม ครับ ครับ
นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของการใส่แรมนะครับแรมตัวของแรมมันเองมันจะมีฟันอยู่ด้านนี้นะฮะแล้วส่วนของเมนบอร์ดก็จะมีฟันอยู่เหมือนกัน
ก็คือเลือกให้มันตรงกัน
เลื่อนให้มันตรงกันแค่นั้นเองนะครับ
ครับ กดลงไปแล้วก็ให้มันลงล็อกนะครับ
ครับผม ใช่ครับผมก็คือขาตัวนี้มันจะหนีบขึ้นมาให้อัตโนมัตินะฮะ
ครับ เหตุผลนะครับที่ต้องใส่แรมคู่เพราะเพื่อให้การทำงานนะครับแบบความเร็วเป็นสองเท่า หรือว่าสี่เท่านะครับ ถ้าเราใส่แรมทั้งหมดสี่อ่าสี่ตัวสองคู่ด้วยกันนะครับ แต่การใส่แรมนะครับก็ต้องเลือกเลือกสล็อตของสีนะครับ โดยที่บอร์ด สองพันสิบเอ็ด ซ็อกเก็ต สองพันสิบเอ็ด ตัวนี้คือรองรับแรมแบบ Quad Channel แต่ถ้าเป็น ซ็อกเก็ต หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะครับที่เราใช้กันในปัจจุบัน อีกอีกซ็อกเก็ตหนึ่งที่เป็นสำหรับ Core i นะครับ อย่างเช่น Core i สาม i ห้า i เจ็ด ก็รองรับแรมแบบ Dual Channel นั่นคือใส่แรมคู่กัน สอง ตัว แต่ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกับเช่นบอร์ดรุ่นนี้ที่ต้องใส่สีของตรงในตัวเมนบอร์ดนะครับ ให้มันคู่กัน อย่างเช่นในที่นี้เราใส่เป็นสีน้ำเงินด้วยกัน
สีน้ำเงินตรงกลางใช่ครับผม
ครับผม
ก่อนที่เราจะลงเมนบอร์ดลงเคสนะครับในตัวกล่องเมนบอร์ดเนี่ยเขาจะมี backplate มาให้อยู่นะฮะ
ครับ
ก็คือเราต้องใส่ที่ตัวเคสเข้าไปก่อนเพื่อมันจะเป็นการปิดฝาหลังตรงด้านนี้แค่นั้นเอง
อืมครับ
นะฮะ นี่ครับอันนี้ทีนี้เราก็คือใส่เมนบอร์ดต่อได้เลยนะฮะ
ครับ
เมนบอร์ดตัวนี้ค่อนข้างพอดีกับเคสนิดนึงนะฮะ นะฮะพอใส่เรียบร้อยแล้วนี่เราก็ต้องสังเกตตรงรูนะครับรูที่เรายึดน็อตไว้ใช่ครับผมเพื่อเอาขันน็อตลงไปอีกทีหนึ่ง
ดูน็อตใช่ไหมครับ ครับ อืม ครับ เพื่อยึดตัวเมนบอร์ดกับตัวเคส
เพื่อยึดตัวเมนบอร์ด ใช่ครับผม โอเคครับ ในส่วนของ power supply นะฮะ power ตัวนี้ที่ให้มานะครับก็คือจะมีขา ยี่สิบสี่ pin สำหรับเมนบอร์ดนะฮะแล้วก็จะมีขา แปด pin สอง สองเส้นนะครับก็คือสำหรับ สอง ซี พี ยู นะฮะก็จะมีเป็นสายลักษณะของแบบนี้ให้นะครับ โอเค ผมก็จะเสียบเข้าไปที่เมนบอร์ดนะฮะก็คือที่เมนบอร์ดจะมีรองรับ ยี่สิบสี่ แปด แปด นะครับ
ครับ
สำหรับ power supply นะฮะที่เราที่เป็นของทาง Super Micro เนี่ยก็คือรุ่นนี้ก็คือจะเป็น แปดสิบ พัทโกนะครับที่เขาให้มา
ก็มีมาตรฐานการจ่ายไฟที่เรียกได้ว่านิ่งนะครับเสถียรรวมถึงมีวัตต์ทั้งหมด เก้าร้อย วัตต์อ๋อครับ
ใช่
เก้าร้อย วัตต์ก็คือรองรับอย่างในเครื่องนี้นะครับ เราใช้สอง ซี พี ยู นะครับรวมถึงต่อไปก็จะมีการ์ดจอมี อ่าฮาร์ดดิสก์นะครับที่ใช้เป็น SSD ก็ เก้าร้อย วัตต์นี่เรียกได้ว่าเอาอยู่นะครับเพียงพอ เราเลือกใช้ power supply นะครับของ Super Micro นะครับแบบที่เรียกว่า แปดสิบ plus Gold นะครับ เก้าร้อย วัตต์ ก่อนอื่นนะครับดูเลย แปดสิบ plus Gold คืออะไร แปดสิบ plus Gold นะครับหมายความว่ามาตรฐานการจ่ายไฟแบบดีเยี่ยมนะครับแบบนิ่งเสถียร วัตต์นะครับที่จ่ายได้เวลาที่ตอนที่มีโหลดหนักๆนะครับ power supply ถ้าไม่ดีอาจจะมีการแกว่งของตัวไฟ ไฟที่จ่ายออกมา รวมถึงสมมติ power supply โดยทั่วๆไปบอกว่า ห้าร้อย วัตต์ ห้าร้อย วัตต์จริงตอนเจอโหลดหนักๆไป จ่ายได้แค่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ แน่ <laughs> นอนครับอุปกรณ์ที่ใช้ในเครื่องถ้าคุณคำนวณมา ให้มัน match กับ power supply มันก็จะไม่พอ แต่สำหรับ แปดสิบ Plus Gold เก้าร้อย วัตต์หมายความว่ายังไง เก้าร้อย วัตต์เวลาตอนมีโหลดหนัก จะไม่มีทางจ่ายไฟต่ำกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ วัตต์แน่นอนครับสำหรับมาตรฐาน แปดสิบ Plus Gold แบบนี้ หมายความว่าเวลาเวลาเลือกซื้อ power supply ครับก็ต้องดูก่อนเลย แน่นอนครับเราควรจะต้องเลือกเผื่อไว้สักนิดนึงนะครับ แต่ถ้ามีมาตรฐาน แปดสิบ Plus Gold เราตีไปได้เลยครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของตัววัตต์ เช่นอย่างตัวนี้ เจ็ดร้อยยี่สิบ วัตต์ เราคำนวณอุปกรณ์ภายในเครื่องไม่ให้เกิน เจ็ดร้อยยี่สิบ วัตต์ เครื่องก็จะทำงานได้อย่างไม่มีปัญหาครับผม
สาย SATA ที่เราใช้ก็คือเป็นสาย SATA สามจุดศูนย์ นะครับผม
ก็คือในอดีตครับก็จะเป็นสาย ไอ ดี อี ที่เป็นสายแพรนะครับ ปัจจุบันเราใช้เป็นมาตรฐานที่เรียกว่า SATA โดยที่เริ่มจาก หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ โดยที่ หนึ่งจุดศูนย์ จะมีความเร็วที่ หนึ่งจุดห้า กิกะบิตนะครับ และ สองจุดศูนย์ เป็น สาม กิกะบิต สำหรับล่าสุดนะครับ ตอนนี้เป็น SATA สาม นะครับ นั่นก็คือ หก กิกะบิต มีความเร็วในการเชื่อมต่อระหว่างฮาร์ดดิสก์กับเมนบอร์ดนะครับ ถึง หก กิกะบิตด้วยกัน ก็เรียกได้ว่า ฮาร์ดดิสก์นะครับในปัจจุบันถ้าเป็น SSD เท่านั้นนะครับ ที่จะมีความเร็วจนถึงเต็มสาย SATA ตรงนี้
โอเคครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนการใส่การ์ดจอนะฮะ
ครับ นี่เป็นจุดเด่นของ Devas Natural เราเลยนะครับ นั่นก็คือการ์ดจอนั่นเองที่เป็น NVIDIA Quadro
ครับผมเป็น
นะครับ
เค สองพันสองร้อย นะฮะ
รุ่นใหม่ล่าสุด
รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ท่านใดสนใจเจ้าตัว เค สองพันสองร้อย ตัวนี้ก็ ติดตามชมที่ FanPage ของเรานะครับ รีวิวออกมาอีกในไม่ช้านี้ โอ้โหแกะกล่องมาล่าสุดเลย ย้ำกันอีกครั้งครับ องค์ประกอบ Workstation ครับ Xeon ที่อยู่ในนี้ อี ซี ซี Ram และที่สำคัญที่สุดครับ การ์ดจอเพื่อการทำงานอย่าง NVIDIA Quadro นั่นเอง สำหรับฮาร์ดดิสก์นะครับที่เราเลือกใช้นะครับเป็น SSD ในแบรนด์ของ Kimtigo ที่ทาง Deva Natural เราเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับเราเลือก SSD มาใช้ในงานของเครื่อง Workstation นั่นก็เพราะว่าความเร็วนั่นเอง ความเร็วของ SSD นะครับแตกต่างกันกับฮาร์ดดิสก์อย่างมากมายเลย ผมยกตัวอย่างฮาร์ดดิสก์ในโน้ตบุ๊กก่อนฮาร์ดดิสก์ในโน้ตบุ๊กโดยทั่วไปนะครับจะเป็นความเร็วที่ ห้าพันสี่ร้อย รอบ เร็วๆหน่อยก็จะเป็น เจ็ดพันสองร้อย รอบสำหรับฮาร์ดดิสก์แบบในเดสก์ท็อปนะครับที่เป็นลูกใหญ่หรือ สามจุดห้า นิ้วก็จะมีความเร็วที่ เจ็ดพันสองร้อย รอบนะครับเป็นมาตรฐาน เจ้า SSD ตัวนี้นะครับ หน่วยวัดความเร็วไม่ได้เป็นรอบแล้ว เป็นเมกะไบต์ต่อวินาที ซึ่ง SSD โดยทั่วไปก็จะเร็วกว่าฮาร์ดดิสก์อยู่หลายเท่าเลยทีเดียว แต่สำหรับ Kimtigo ตัวนี้เร็วกว่าฮาร์ดดิสก์ธรรมดาถึง สิบ เท่าด้วยกันนะครับ
อ่าอันนี้ก็คือเครื่องที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสังเกตเรื่องของการเก็บสายนะครับเราก็จะเก็บสายให้มันเรียบร้อยนิดนึงก็คือเพื่อป้องกันการบังพัดลมนะฮะเพื่อให้ลมมันสามารถออกด้านหลังได้โดยอ่าโล่งนะครับ
อืมครับที่ว่าดูดจากด้านหน้าใช่ไหมครับของตัว
ใช่ครับผม
sink ของซี
ซิงค์
พี ยู นะครับเอาไปออกที่ด้านหลังเคส
ใช่ครับ
ตรงนี้เรียก exhaust
เอสอใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ เพื่อเอาลมร้อนระบายออกจากเคสไปให้หมด
ลมมันออก ใช่ครับผม
ครับ
ในส่วนของการเก็บสายนะฮะก็คือเราจะเน้นสายมาทางด้านหลังเคสมากกว่านะครับเพื่อให้เป็นการเรียบร้อยนะครับ
อือหือ
ก็คือจะเป็นแพรออกมานะฮะ
เคสหลายๆรุ่นนะครับ อันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าเคสหลายๆรุ่นไม่ได้มีระบบตรงนี้
ใช่ครับผม
ไม่ได้ไม่ได้สามารถเอาสายตรงนี้นะครับ มาซ่อนไว้ที่ด้านหลังอย่างนี้ได้ หมายความว่าสายทั้งหมดนี้นะครับ ที่ท่านเห็นก็จะ
มาอยู่ด้านหน้า
อยู่ด้านหน้าอาจจะต้องใช้ฝีมือในการเก็บ แนบสายนะครับมันก็จะทำให้หรือถ้าเกิดบางทีเก็บไม่ดีมันก็มาบังลม
ใช่ ระวังลมใช่ครับผม
อืมครับ
อันนี้เราก็จะแพ็คเครื่องเก็บนะครับสังเกตที่สายที่เราเรียงไว้นะฮะมันจะทำให้ไม่ติดเวลาเราปิดฝาด้านหลังนะครับ
ครับ
นะฮะนี่ฮะก็คือจะปิดง่ายนะครับโดยไม่ต้องไปนั่งกดหลายๆคนก็มาช่วยกันกด
ครับ อืม
โอเค อ่าหลังจากปิดฝาเสร็จแล้วก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องประกอบหนึ่งเครื่อง
ครับ ก็คือเป็น Workstation ที่พร้อมใช้งาน
ใช้งานใช่ครับ
ครับผม ครับผมก็เรียบร้อยกันไปครับสำหรับเครื่อง Workstation นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะเป็นการสอนประกอบอ่าเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับโดยตัวนี้เป็นเครื่อง Workstation แต่สำหรับการลงโปรแกรมการติดตั้งไดรเวอร์ต่างๆนะครับเราก็จะมีวิดีโอเรามีคลิปออกมาสอนกันอยู่ตลอดครับผม และสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะทดสอบเครื่อง Workstation ต่างๆนะครับเรามีเครื่องทดสอบนะครับที่ออฟฟิศของเราที่สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่งครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมและพี่แป๊กก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปแนะนำสินค้ารีวิวดีๆหรือการสอนเทคนิคดีๆจากทาง Deva Natural ครับสวัสดีครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก